สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเบิ่ง ปลาเข็งนะครับหรือว่าปลาหมอนะครับปลาหมอชุมพรกับปลาหมอพันใบโพนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะครับที่ผ่านมามื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดสิงหา ปล่อยทั้งหมด สองร้อยตัวนะครับเป็นปลาหมอชุมพรหนึ่งร้อยตัว แล้วก็ตามด้วยปลาหมอใบโพ นะครับอีกหนึ่งร้อยตัวนะครับ ปล่อยนะครับชุมพรวันที่หนึ่งสิงหา ปล่อยใบโพวันที่สองสิงหานะครับ ก็ มันมีโรคนะครับเข้ามารบกวนนะครับก็ เสียหายไปหลายตัวเติบนะครับก็ เหลือน่าจะประมาณร้อยนะครับร้อยกว่าตัวร้อยต้นๆนี่แหละครับ ก็ที่ผมปล่อยไปนะครับก็คือจอกนะครับกับแหนแดง เราก็ได้ผักตบชวามาน้อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้จอกเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มแพร่ขยายแล้วนะครับเมื่อนี้จะพามาให้อาหาร นะครับ ว่าสิเป็นแบบใดนะครับผมให้ก้อนหน้านี้แล้วนะครับกะกิน ดีพอสมควร นะครับเมื่อนี้ช่วงบรรยากาศเศร้าๆครึมๆนะครับ กะ อาหารที่ให้เป็นอาหารปลาดุกนะครับปลาดุกเล็กปลาดุกน้อยนะครับไปซื้อมาจากร้านเพิ่น ที่เพิ่นขายพันธุ์ปลาเพิ่นก็ว่าใส่ตัวนี้นะครับเป็นขนาดเม็ดเล็กไส้เล็ก นะครับ อันนี้โปรตีนจะสูงอยู่นะครับ ผมให้กินลองเบิ้งนะครับกับปลาก็รู้สึกว่ากินดี นะครับ กินดีพอสมควรนะครับวันหนึ่งผมก็ให้ไปแล้วครับชุดหนึ่งนะครับมันก็ขึ้นมากินดีนะครับตอบสนองต่ออาหารดีอยู่นะครับ น้ำก็เริ่มเป็นสีเขียวนะครับอันเป็นใบไม้ลอยอยู่หันนี่อันนี้เป็นใบอันหูกวางนี่ครับใบต้นหูกวางนะครับ เอามาลงในบ่อเบิ้งนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าใบต้นหูกวางมี คุณสมบัติเรื่องของการปรับสภาพน้ำจากอย่างนี้แหละนะครับเพิ่นว่ามันดีนะครับเพราะว่า ผู้เพิ่นเลี้ยงปลาในตู้นะไม่พวกปลาหยังจักอย่างนี่แหละครับเพิ่นเอาไป ใช้ในการเลี้ยงปลานะครับใบหูกวางนะผมก็เลยเอามา อ่าเก็บมาหลายใบเติบมาถิ่มลงบ่อนะครับเพื่อมันจะซอยได้นะครับ ตอนนี้การสูญเสียก็บ่มีแล้วนะครับ สังเกตเห็นจอกกะขึ้นเต็มนะครับขยายเร็วนะครับจอตัวนี้ก็คงจะบ่ให้หนาเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะบ่มี เรื่องของปัญหาเรื่องของอากาศ หายใจของปลานะครับจะเอาไปเลี้ยงหอยเชอรี่ต่อนะครับ แต่ว่าแหนแดงนี่บ่ค่อยแพร่ หรือว่าปลาเข็งมันตอดบ่บ่แน่ใจกันครับแต่ว่าก็มีอยู่ครับหังบ่หลายนะครับ นั่นก็เป็นท่อที่ผมลงไว้น่าจะประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะครับเป็นท่อ พี วี ซี นะครับเอาลงไว้ในบ่อให้มันเป็นส้นนะครับ น้ำก็เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าปลามื้อนี้เพิ่นว่ามันบืนมานะครับเพิ่นแนะนำว่าให้แนว หาแนวอันกั้นขอบบ่อแน่นะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำมันเพิ่มหลายเนื่องจากฝนตกลงใส่ นะครับบ่อพลาสติกอันนี้ที่ผมบอกไปแล้วครับก็ความยาวประมาณสามเมตร ความกว้างเกือบประมาณสองเมตรแต่ว่าความลึกนี่ บ่ลึกปานใดครับเพราะว่าข้างล่างก้นลงไปมันจะเป็นคล้ายๆมี เป็นคอนกรีตเก่านะครับมันลึกบ่ได้ถ้าลึกก็น่าจะประมาณ หกสิบเซนนี่แหละครับหกสิบเซนห้าสิบหกสิบเซนบ่ลึกปานใดครับลึกลึกส่วนนี้ทั้งนี้ก็บ่ลึกปานใดนะครับ ก็ปล่อยนะครับลองเบิ่งนะครับก็ให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับการให้อาหารของผมคือให้น้อยให้ดู นะครับให้น้อยให้ดูนะครับ ก็จะบ่ให้เที่ยเดียวหลายๆกระตุ้นการกินของมันนะครับ ปลาก็ เบิ่งแล้วก็สุขภาพร่างกายก็ ก็โอเคดีอยู่ครับตื่นตัวดีอยู่ครับ งวดก่อนๆรู้สึกว่าซึมๆอยู่ครับช่วงสัปดาห์ อ่าแรกๆที่เอามาปล่อยนะครับเพราะว่ามันติดเชื้อนะครับ หาเอา อ่าวิธีแก้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาก็ ก็โอเคนะครับ ปลาที่ผมปล่อยนี่ก็ มันจะมีสองสายพันธุ์เนาะที่ผมบอกให้ฟังแล้วนะครับก็มีใบโพกับชุมพรถ้าเป็น ถ้าเป็นชุมพรนี่ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับอยู่ บริเวณรอๆหางมันจะมีจุดดำๆนี่นะครับ จุดหนึ่งหรือว่ารอๆเนี่ยครับเนี่ยรอๆมองรอๆมองเหงือกเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยนะครับแต่ว่าส่วนของใบโพมันมันจะบ่มีจุด นะครับอันนี้ผมสังเกตนะครับเนาะแต่ถ้าผมบอกข้อมูลผิดก็ขออภัยครับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงปลาหมออยู่แล้วนะครับที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ก็โอเคอยู่พอสมควรครับเพิ่นว่าใช้เวลาห้าเดือนในการเลี้ยงจึงจะจับได้ นะครับตอนนี้ก็เขาจะเข้าเดือนที่หนึ่งนะครับแต่ว่าโตก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมบ่ค่อยได้ให้อาหารปานใด นะครับก็ต่อไปก็จะได้เร่งอาหารขึ้นแล้วครับอันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดเล็กนะครับเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ก็ขึ้นมากินดีพอสมควรนะครับปลาหมอนะครับชุมพรกับใบโพนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะเลี้ยงในบ่อพลาสติกนะครับหรือว่าจะปล่อยในบ่อดิน นะครับ อันนี้ก็ มันก็เป็นหมอเป็นปลาหมอพันธุ์ใหญ่นะครับที่ได้รับความนิยม นะครับ ใน ท้องตลาดนะครับปลาหมู่นี้เพิ่นก็ว่า มันเป็นปลาเป็นพันธุ์ที่โตเร็วแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหมันมาแล้วนะครับ เฮ็ดหมันมาวิธีการเฮ็ดหมันเพิ่นบ่แน่ใจว่าเพิ่น ต้องให้หรือว่าให้กินฮอร์โมนก็บ่จักนะครับก็บ่แน่ใจคือกันกับเพิ่นนะครับแต่ว่านี่เพิ่นว่ามันจะ ทำให้โตใหญ่เพิ่นนะครับอันนี้ก็ข้อมูลผิดขออภัยนะครับพี่น้องนะครับ ปลาหมอชุมพรและใบโพอัปเดตสถานการณ์นะครับตอนนี้ก็ ถ้าอาหารร้อยแบบนี้ก็แสดงว่าเริ่มอิ่มแล้วนะครับเริ่มกินน้อยลงนะครับก็หยุดทันทีนะครับเพราะว่าถ้า ให้หลายไปมันอาจจะ กินบ่ดีอาหารก็จะเริ่มบูดเน่านะครับก็ให้หน่อยให้ดูครับหลักการให้อาหารนะครับ นะครับอันนี้ก็คืออัปเดตสถานการณ์ปลาหมอ ชุมพรและก็ปลาหมอใบโพนะครับอายุสิบเจ็ดวันนับตั้งแต่มือปล่อยครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วหากมักจะฝากกด ไลค์หรือว่ากดติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องอย่างสูงครับโอกาสหน้าพบใหม่ครับโชคดีทุกท่านครับรวยๆทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับ